ปล่อยเพลง
ปล่อยเพลงใช่
สวนกระแสเลย
ปล่อยเพลงใหม่ ชื่อเพลงว่าต้องเสียน้ำตาให้เธออีกกี่ครั้งค่ะ เป็นเพลงเศร้า
เพราะเพลงนี้เศร้ามากเลย
ใช่ เพลงนี้ก็เป็นเพลงของคนที่ ไม่ move on ไปไหน เพราะว่าแบบ เพราะว่าแบบ move on ไม่ได้แบบมันมีความแบบค้างคาใจอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย รู้ว่าตัวเองจริง ๆ ตัวเองควรจะต้องเดินออกจากตรงนี้ไปได้แล้ว รู้ทุกอย่าง เพื่อนด่าทุกอย่างว่าเลิกไปเถอะอะไรเงี้ย แต่แบบเราไม่ไปเอง แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าแล้วเราจะต้องเสียน้ำตาให้เขาอีกกี่ครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนได้เตมาเล่น เอ็ม วี ด้วย
ใช่ค่ะ ได้พี่เตมาร่วมงานกันครั้งแรกเลยค่ะ
แต่เห็นเหมือนในในกองก็มีพี่โจ๊กไปคอยดูแลเราดูแล
อ่าเขาเป็นหนึ่งในทีมงานไงพี่โจ๊กอ่ะ พี่โจ๊กเขาเป็นหนึ่งในทีมงานเขาก็เลยแบบเป็นธรรมดาที่จะเจอเขาตามงานต่างๆ เวลาเราไปอะไรเงี้ย
เรียกว่าปล่อยสวนกระแสเลยไหมคะ
สวนกระแสไหมเหรอคะ อืมไม่ไม่ได้คิดว่าสวนกระแส คิดว่าถึงเวลาที่ต้องปล่อยมากกว่าค่ะใช่
แต่เหมือนเราก็ปล่อยเพลงเรื่อยๆตลอดเลยเพราะว่าเพิ่งปล่อยล่าสุดก็เพิ่งยิบอ่อนแล้วมันก็ไม่นานมากก็มาปล่อยอีกเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าสวนกระแสแต่คิดว่าแบบเอองานก็ต้องทำเนาะแบบถึงแม้จะมีสถานการณ์อะไรก็ก็งานก็ยังคงต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่อย่างปีปีหนึ่งเราปล่อยเพลงกี่เพลงคะ
เออแล้วแต่ทางค่ายจะกรุณานะ แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ แต่อย่างปีที่แล้วก็ปล่อยไปประมาณสี่เพลงค่ะ
อืม
ใช่
เพลงนี้การตอบรับจากแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
จากแฟนๆดีค่ะ จากแฟนๆดีเลยทั้งแบบแฟนคลับส้มเอง แล้วก็แฟนคลับพี่เตอะไรเงี้ยเราก็แอบไปอ่านที่แบบแฟนคลับพี่เตเขียนก็ happy นะ เพราะว่าจริงๆเราก็แอบตั้งใจแบบอยากได้พี่เตมาเล่นเป็นพระเอก เพราะว่าพี่เตเขาดูมีมุมแบบอบอุ่นอะแล้วเราอยากได้ character แบบผู้ชายที่อบอุ่นอบอุ่นหน่อยแล้วเราก็ชอบที่แบบแฟนคลับทุกคนบอกว่าโหพี่เตดูเป็นแฟน material มากๆเลยอะไรเงี้ย ใจคงเจ็บน่าดูถ้าพี่เตมีแฟนจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ไปตามอ่านของแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยก็สนุกดี
อะอย่างอย่างพี่โจ๊กอย่างเงี้ยเป็นถึงทีมงานปกติเขาก็คอยดูแลเราอย่างนี้ตลอดไหมคะ
ใช่ใช่ทำงานด้วยกันอยู่แล้วค่ะ ใช่
อย่างวาเลนไทน์นี่ซื้อเปียโนให้
นางบอกว่าขอรูปหมดเลยนะ แบบวันเกิดวาเลนไทน์คริสต์มาสปีใหม่
ก็คือรวบยอดหนึ่งอย่าง
ทุกอย่างใช่ใช่รวบยอดรวบยอด
ใจถูกใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นขบวนการกับเพื่อน
เออ
อืม
เพราะว่าตอนแรกก็คือคือส้มแบบเพิ่งซื้อบ้านใหม่ แล้วก็แค่คิดว่าอยากจะมีเปียโน upright สักตัวหนึ่งเพราะมันเป็นความฝันของเราแบบตั้งแต่เด็กเลยอะแต่แบบตอนเด็กแบบไม่มีเงิน แล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเริ่มทำงานแล้วเริ่มมีเงินอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะได้สักหลังหนึ่งเราก็เลยคุยกับเพื่อนในไลน์ว่าแบบอยากได้เปียโน upright อะซื้อดีไหมเพื่อนบอกซื้อดิแล้วนี่ก็แค่แบบเฮ้ยแกล้งโพสใน
ลังเลอยู่
Facebook ดีไหมเผื่อพี่โจ๊กซื้อให้วาเลนไทน์เพื่อนก็บอกเอาดินี่ก็เลยแกล้งโพสว่าอยากได้ upright สักตัวต้องเลือกยังไง
เป็นแผนเป็นแผน
เพื่อนรู้งานลงไป tag พี่โจ๊กเลย
เออ
ของขวัญวาเลนไทน์สิอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่าแผนสำเร็จได้
ก็คือรอดูก่อนว่าเขาซื้อให้เราไหม
เออแต่จริงๆน่าจะจะซื้อเองอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเขาก็รู้แหละว่าเราแบบอยากได้มานานแล้ว
อืม
เปียโนหลังนี้นี่หลักเท่าไหร่คะหกหลักเจ็ดหลัก
หกค่ะเจ็ดไม่ไหวเจ็ดไม่น่าไหวหกค่ะ
แบบนี้เราต้องให้ของเขากลับแบบว่า
ก็เขาไม่เอาเขาห้ามเขาห้ามซื้อคืนไม่ให้ซื้อคืนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ถามเขาแบบคือพี่โจ๊กเนี่ยเป็นคนที่ ไม่เคยบอกว่าอยากได้อะไรเลยค่ะไม่เคยแสดงให้เราเห็นเลยว่าเขาอยากได้อะไรคือถ้าเขาอยากได้เขาก็เขาก็จะถ้าเขาอยากได้เขาก็ซื้อของเขาเลยอะไรเงี้ยไม่มาพูดอะไรเงี้ยอืมแล้วเราก็ถามเขาอยากได้อะไร แบบอยากได้อะไรไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่เอาก็เห็นเราจะซื้อบ้านเขาก็บอกว่าไม่ต้องซื้อให้เขาเลยนะเอาเงินไปแบบว่าโปะบ้านดีกว่าอะไร
มันลำบากไหมคะเวลาเอ้ยเวลาจะเทศกาลเราจะซื้อของให้เขาอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าต้องซื้ออะไรอ่ะ
โอ๊ย หนูเหนื่อยมากเลยค่ะวันเกิดหรือใดๆอะไรเงี้ยก็คือเขาไม่เอาอ่ะเขาแบบไม่อยากได้อะไรเลยจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยจะว่าจะว่ายากไหมก็ยากเพราะเราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้เขาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจะว่าง่ายไหมก็แอบง่ายเพราะเขาก็บอกว่าเขาไม่เอา
สรุปวาเลนไทน์ก็เลยไม่ได้ให้อะไรเขา
อืม ไม่ได้ให้อะไรเขาใช่เพราะเขาบอกว่าไม่ซื้อเขาให้เราไปปลูกบ้านดีกว่า
เหมือนก่อนหน้านี้ส้มเคยมองแผนอนาคตแต่งงแต่งงานไว้ตอนนี้ยัง เป็นยังไง
เอ่อถามว่ามอง มองไหมเรามองอยู่แล้วค่ะแต่ว่าแค่ยังไม่ได้แบบถึงขั้นว่าจะต้องแบบ แต่งเมื่อไหร่หรืออะไรขนาดนั้นอ่ะใช่
อย่างทางบ้านพี่โจเขาถามไหมคะพี่โจก็ค่อนข้าง อายุ
มีอายุใช่ไหมคะ <laughs> เออห่างกันเยอะอายุห่างกันเยอะค่ะใช่แต่จริงๆอย่างที่บ้านพี่โจเขาก็ไม่ได้กดดันบ้านเราก็ไม่กดดันค่ะเขาตามอย่างพี่โจเขาก็ตามใจเรามากกว่าคือถ้าเราพร้อมอ่ะเราว่าพี่โจก็พร้อมแหละอืมใช่
มีมีอายุแล้วเนาะ <laughs> พี่โจมีอายุแล้วเนาะ อย่างส้มนี่พร้อมป่ะ
ยัง
หรือว่ารอแบบบ้านเสร็จปุ๊บก็
ยังรอก่อน รอก่อนยังสนุกกับงานมากๆอยู่เลยอ่ะหมายถึงว่ายังตอนนี้แบบโฟกัสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ยังงานอยู่เลยอะค่ะใช่ซึ่งก็โชคดีว่าทำงานกับเขาก็เลยทำให้ในงานมันมีเขาอยู่แล้วอ่ะก็เลยอาจจะไม่ได้ต้องเอาหัวมาแบบโฟกัสเขาเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแบบทำงานด้วยกันอยู่แล้ว ประมาณนั้น